อำเภอของไทยในแต่ละจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนกัมพูชา มีดังนี้ จังหวัดตราด อำเภอคลองใหญ่ ตรงข้ามจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา จังหวัดจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาว ตรงข้ามจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา จังหวัดสระแก้ว อำเภออรัญประเทศ อำเภอโคกสูง อำเภอตาพระยา ตรงข้ามจังหวัดบันเตียเมียนเจย อำเภอคลองหาด ตรงข้ามจังหวัดพระตะบองของกัมพูชา จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอบ้านกรวด ตรงข้ามจังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดสุรินทร์ อำเภอพนมดงรัก อำเภอกาบเชิง อำเภอบัวเชด ตรงข้ามจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษ มีอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ อำเภอภูสิงห์ ตรงข้ามจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอน้ำยืน อำเภอนาจะหลวย อำเภอบุณฑริก ตรงข้ามจังหวัดพระวิหาร และจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชา